สวัสดีครับร้านชัยเซอร์วิสนะครับ เนื่องจากมีหลาย ๆ ท่านถามมานะครับ ถามคำถามมานะครับ ในช่องของผมนะครับ เกี่ยวกับเครื่องซักผ้า ฝาหน้านะครับ ฝาหน้าคือ เอามาใช้งานแล้วกด power กด start นะครับ น้ำไหลออกเองเลยนะครับ จากตัวนี้นะครับผมจะไม่ได้เห็นรูปของเครื่องที่ถามมา แต่ผมสันนิษฐานนะครับว่านะครับ ถ้าเป็นส่วนของ Electrolux นะครับ Electrolux อันนี้เรียกว่าสายระบายน้ำนะครับ สายระบายน้ำ ลองมองดูนะครับ สายระบายน้ำจะมีความสูงนะครับ ถ้ากลับไปด้านหน้านี่จะสูงมากกว่าตัวถังนะครับ อันนี้จะเป็นยี่ห้อ LG LG จะเริ่มต้นที่ตรงนี้ นะครับ ส่วน Electrolux นะครับ จะเริ่มต้นระบายออกจากตรงนี้ แต่เนื่องด้วยทุกวันนี้นะครับ เราสามารถซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ การติดตั้งอาจจะเกิดจากลูกค้าติดตั้งได้เอง เนื่องจากดูคู่มือแล้วคิดว่าจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ น่าจะไม่ยากนะครับ ข้อที่ ควรจะทำนะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับ ในการซื้อออนไลน์นะครับ ซื้อมาแล้ว เครื่องทุกเครื่องจะมี สลักล็อกนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือรูของสลักล็อกนะครับ อันนี้ก็อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ เป็นรูของสลักล็อกถังนะครับ ถังตัวนี้ป้องกัน สลักนี้ป้องกันนะครับ ไม่ให้ถังเขย่าลักษณะนี้นะครับ ในการเคลื่อนย้ายจากโรงงานมาถึงมือผู้บริโภคนะครับ เขาจะล็อกไว้ เนื่องด้วยชุดนี้ก็จะมีท่อยางนะครับ ท่อยางให้น้ำเข้าให้น้ำออก หากตัวนี้แกว่งตัวได้ ตั้งแต่ออกมาจากโรงงานนะครับ สายพานอาจจะหลุดนะครับ สายไฟจะหลุดท่อน้ำหลุดนะครับ จะเกิดปัญหาทางโรงงานผู้ผลิตทุกแบรนด์เขาก็เลยจะล็อกถังมา แต่เรามาถึงเราต้องปลดตัวนี้ก่อนนะครับ ข้อต่อมานะครับ มีความเข้าใจผิดในหลาย ๆ คนนะครับ ที่ใช้เครื่อง Electrolux นะครับ เข้าใจว่าสายยางตัวนี้ไม่ต้องล็อกอย่างนี้ต้องปลดออกมาเลย มาวางไว้ที่พื้นเลย อันนี้เป็น LG นะครับ แต่ Electrolux จะรูจะอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกค้าจะวางสายยางไว้ที่พื้นเลย จะเข้าใจว่าทำงานเหมือนเครื่องฝาบน ตัวนี้คือเครื่องฝาบน หลังจากนั้นเวลาน้ำเติมเข้านะครับ ก็จะออกทันทีเลย เนื่องด้วย เครื่องฝาหน้านะครับ เขาจะไม่มีชุดซีลล็อกไม่ให้น้ำออกนะครับ แต่เขาจะเป็นปั๊มเดนเขาจะชูดน้ำเขาจะดันน้ำเป็นปั๊มพุน้ำพุเลย ดันน้ำมาจากเครื่อง เพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องแขวนสายยางไว้อย่างนี้นะครับ หลาย ๆ ท่านที่ถามผมมา ผมคิดว่าลูกค้าน่าจะไปปลดสายยางจุดนี้ลงที่พื้น ยังไงก็ลองตรวจเช็คดูนะครับ ได้ผลไม่ได้ผลยังไง ก็ฝากคอมเมนต์ในช่องผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ